ดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาศิลปะกันค่ะ เรื่องแรกที่จะเรียนวันนี้ก็คือว่าเรื่องลักษณะของสิ่งต่างๆนะคะ เราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ ลักษณะของสิ่งต่างๆนะคะ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา มีลักษณะต่างๆกันนะคะ ตามประเภทและชนิดของสิ่งนั้นๆ ซึ่งต่างก็ให้ความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปนะคะ นักเรียนเคยสังเกตลักษณะของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัวหรือไม่คะว่าสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ ครูจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่น เอาสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเราเลยนะคะ ก็คือลักษณะของตะกร้านะคะ ตะกร้าใบนี้นะคะมีลักษณะ มีช่องกลวงนะคะ มีช่องกลวง ด้านบนเนี่ย มีที่ สำหรับไว้ใส่สิ่งของนะคะ ด้านล่างเป็นแผ่นทึบ ไม่มีรูช่องนะคะ มีช่องเล็กๆด้านข้าง มีหูหิ้วสองข้าง แล้วก็มีสีเขียว เห็นไหมคะ นี่คือเราหยิบเอาสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเรามาลองสังเกตดูนะคะ เพราะว่าสิ่งของรอบตัวเราเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมาย และก็ มีลักษณะที่แตกต่างกันด้วยนะคะ อ่ะต่อไปเราจะไปสังเกตสิ่งของอีกอย่างหนึ่งนะคะ โอ้ นักเรียนรู้จักหรือเปล่าคะว่านี่คืออะไร ใช่แล้วค่ะ นี่คือทุเรียนนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ทุเรียนเอ่อ ออกผลผลิตเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นผลไม้ที่มีราคาแพงแล้วก็หลายคนชอบด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูลักษณะของผลทุเรียนซิว่าเป็นอย่างไรนะคะ ลักษณะของทุเรียนจะมีเปลือก เปลือกมีลักษณะนูนออกมาในแต่ละพูนะคะ แต่ละพูเนี่ยมันจะมี มันจะมีเปลือกนูนออกมานะคะ แล้วก็มีหนามแหลมคม แล้วก็ขั้ว ที่ผลทุเรียนจะมีขั้ว แบบนี้ใช่ไหมคะ มีสีเขียวอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีเปลือกหนาเอาละค่ะ นี่ก็คือลักษณะของผลทุเรียนที่ ครูสังเกตได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว หลังจากเอ่อเรียนวิชานี้ไปจะมีการบ้านนะคะ เราไปดูการบ้านกันเลยค่ะ การบ้านก็คือว่าให้นักเรียนเลือกสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวมาหนึ่งอย่าง แล้ววาดลงในสมุด พร้อมทั้งเขียนอธิบายลักษณะของสิ่งของนั้นว่ามีลักษณะอย่างไรนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้วิชาศิลปะก็เอาไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ นะคะ ใน วิชาต่อไป สวัสดีค่ะ